สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ระหว่างทางค่ะ อุปสรรคของเราก็แบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กว่าที่เราจะไปถึงจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เราก็ผ่านสิ่งนี้ไปค่ะ จุดมุ่งหมายของเราคือโค้งเลขสามค่ะ เราตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานะคะ และแล้วค่ะ ดูสิคะ สิ่งที่เราได้เจอนะคะ ก็คือฝนตกนั่นเองค่ะ หมอกลงนะคะ กว่าที่เราจะถึงโค้ง แล้วก็จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ แต่พอไปถึงค่ะ ทุกคนดูค่ะ ท้องฟ้าสดใสกันเลยทีเดียวนะคะ แตกต่างจากที่แบบระหว่างทางระหว่างมามาก สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สมาชิกของเราก็ยิ้มได้เลยนะคะ พอลงแล้วฝนปรอยๆนิดหน่อยถ่ายรูปได้สวยงามเลย เสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปกันหลายแอคเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ